ครับ อ่ะ มันจะมีคำพูดที่บอกว่ายุคสลัฟอัสลัมยุคคอลัฟอะฮกัม เขาพยายามที่จะทำให้ยุคคอลัฟเป็นที่ยอมรับมากกว่ายุคสลัฟซึ่งอันตรายมากเพราะว่าอะไรนะ อุลามะที่มีความผิดเพี้ยนในเรื่องของอะกีดะห์เนี่ย ปรากฏตัวออกมามากมายในยุคคอลัฟ นะครับเช่นไม่ว่าจะเป็นชีอะห์ไม่ว่าจะเป็นหลักความเชื่อที่เป็นมุรญิอะห์หลักความเชื่อที่เป็นกอดารียะห์หลักความเชื่อที่เป็นจิบรียะห์คือมันเกิดในยุคสลัฟแต่มันเกิดคนหมู่น้อยมากแต่พอมาถึงในยุคคอลัฟเนี่ยความคิดพวกเนี่ยมันเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีบรรดาที่อ้างตัวเองว่าเป็นอุลามะมากมายเกิดขึ้นในยุคคอลัฟซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คนพวกนี้ได้สร้างวาทกรรมขึ้นมาว่ายุคคอลัฟจะมีความรู้มากกว่ายุคสลัฟ เพื่อที่จะให้คนยอมรับว่าเวลาจะกลับเรื่องของศาสนาเนี่ยไม่ต้องกลับไปหาสลัฟหรอกเพราะว่าสลัฟความรู้น้อย ถ้าไปดูสลัฟเนี่ยความสลัฟความรู้น้อยนะครับซอฮาบะห์บางคนเนี่ย คือมีชีวิตทั้งชีวิตยังไม่รู้เลยนะครับว่า เอ่อเวลาที่รอมฎอนมาถึงแล้ว ฝันเปียกขึ้นมาเนี่ย พอตื่นเช้ามาในสภาพที่มียูนุบเนี่ย ไม่รู้ว่าแท้จริงบวชได้ ไม่รู้เพราะว่าความรู้ไม่ถึงเขาก็มีคนอ้างว่านี่ขนาดซอฮาบะห์ยังมีความรู้ที่น้อยขนาดนี้เลยเนี่ยแสดงว่ายุคสลัฟเนี่ยจะเอาความรู้ไม่ได้ เขาเลยบอกว่ายุคคอลัฟเนี่ยอะฮกัมมีความรู้มากกว่าและมีข้อวินิจฉัยปัญหาที่ค่อนข้างจะชัดเจนกว่าอันนี้เป็นคำพูดเป็นวาทกรรมที่ผิดนะครับฉะนั้น สิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติตามในเรื่องราวศาสนาเนี่ยต้องกลับไปหากรอบของยุคสลัฟ ยุคสลัฟเป็นยุคที่ปลอดภัยและเป็นยุคที่มีความรู้มีความเข้าใจในศาสนาที่ดีที่สุดเลยเชคบัรบาฮารีเจ้าของหนังสือเล่มนี้นะครับ เป็นอุลามะที่ไม่ถูกระบุวันเกิดเกิดเมื่อไหร่ แต่ถูกระบุว่าวันตายนะครับเสียชีวิตในปีที่สามร้อย ยี่สิบเก้า เมื่อกี้อธิบายให้ฟังแล้วนะครับว่าสลัฟกับคอลัฟแตกต่างกันยังไงแสดงว่าอุลามะท่านเนี่ยเชคบัรบาฮารีเนี่ยอยู่ระหว่างสลัฟแล้วก็คอลัฟอยู่ระหว่างการเปลี่ยนถ่ายยุคสมัย